เอาสวัสดีคุณน้าสิ
โอ้ยกูไม่ใช่ครูใหญ่
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ไม่รู้ว่าใจแม่งกระจอกหรือเปล่า แต่ว่าคร่าวๆก็คือมีข้อมูลมาว่า3คู่ 3 คู่หลังได้บ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตอนไหน แต่ภาวนาให้มันไม่เริ่มพร้อมกันก็พอ
ผมว่าพร้อมแน่เลยวะ
พร้อมกัน พร้อมกันจะได้จบไป
มันน่าจะไม่ได้รู้มาก่อนแหละ เพราะว่ามันต่างคนต่างติดต่อมา แต่ไม่แน่หรอกมีคู่หนึ่งเปิดอีกคู่หนึ่งอาจจะตาม แล้วก่อนประเทศปิดมี ก่อนประเทศปิดไอจูมึง
ครับครับนะ
เดี๋ยวมึง ต้องโดนอบรมชุดใหญ่แล้วมึงอะ
อะไรครับนะ
อะไรมาหรือเปล่า
เปล่าครับนะ
ช่วงนี้ได้ข่าวว่ามึงแบบชอบแบบทำอะไรตามใจเหรอ
เฮ้ยเปล่าครับนะ
แล้วใครอยู่ข้างหลังกูเนี่ย นี่ไอ้โบ๊ทเหรอ
เปล่าครับนะ
ไอ้ลอย มึงมีเด็กอยู่ในสอนอเหรอทำไมมึงอยู่บ่อยจัง
เปล่าครับพี่ผมมาดูแลงานที่สอนอ
อันนี้นะสอบน้าสัมภาษณ์เองเหรอคะวันนี้
สัมภาษณ์เรื่องอะไร
สัมภาษณ์นี่ลอย
มาบ่อยมากครับ
หลานรักนะมาแล้วใครอะ ใครวะ
ใครจะเอาข้าว
ไอ้เกลเหรอ
เสียงแสดงหูมากเมื่อกี้
ยินดีครับ
ไอชูซิกฟิกแข็งแล้ว
ไอ้จิ๋วมา
ครับ
มีเรื่องอะไรไหมช่วงนี้
วันนี้เหรอครับ
ช่วงที่ผ่านมา
อ๋อช่วงที่ผ่านมาเหรอครับ มี report ของอินเวดครับนะอินเวดเนี่ยคือก็บอกว่าเขาไปจกแคปแล้วก็มันเป็น timing ของ ตำรวจกับเขา เหมือนประมาณว่าตำรวจอะ เข้าใจเขาเป็นการจกหรือว่าการทำผิดต่อหน้าแต่มุมเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะพอดีที่เขาจกแล้วตำรวจมาครับนะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อย โอเคกับเหตุการณ์นี้เท่าไหร่
อ่าฮะ
ใช่ครับแต่อันนี้ยังไม่เคลียร์นะ
มี overlay นะให้ปุณส่งให้ดูไหมของฝั่ง
ส่งมาเอาใหม่ดิกูเริ่มเบลอร์แล้ว
คือเหมือนกับว่ากฎหมายเมืองเราอะนะคือ ถ้าคนกระทำผิดซึ่งหน้าหรือหมายความว่าเหมือนสมมติตำรวจยืนอยู่แล้วยัง กระทำผิดอีก คือจะต้องโดนจับกุมเลยจะไม่ให้เล่นก็คือไม่ให้ขับ
อ๋อเข้าใจแล้วกรณีซึ่งหน้าแต่คือเขาเพิ่งจก
ใช่แต่ว่าเหมือนเจ้าตัวเนี่ยบอกว่า เขาอยู่แล้วแล้วเขามาแล้วเขาก็จกแต่มุมเขาก็บอกว่า เขาก็จกอยู่แล้วตำรวจมา อะไรประมาณนี้ค่ะนะ
ส่งให้แล้วครับนะ
ก็คืออ๋อโอเคเดี๋ยวกูดูจากคลิปเอา โอ้ก็ใช่ซะแน่พ่อก็ใช่ซะแน่พ่อก็ใช่หนูโนบาเฮียอะไรวะเนี่ยวิดีโอไม่มีชื่อ หนังโป๊ป่ะนี่ โอ้ไอสัตว์
เขาไม่ได้จกน้อง นี่ต้องให้เขาออกจากพื้นที่ปะ
ฮัลโหล
กูรู้เดี๋ยวนี้ก็
รถคันไหนอะเจ๊เปียกเป็นรถเขาอะสีดำหรือเปล่าคะ
เขายืนจกอยู่ตรงพุ่มอะไร
ตึกบนปิด
ตรงพุ่มแล้วน้องตำรวจเข้าไปเปิดหวอเข้าไปแล้วจังหวะที่เข้าไปปุ๊บแล้วเขาจกพอดีซึ่งก่อนหน้าที่น้องตำรวจเข้าไปมันมีเคสก่อนหน้านั้นเพราะว่ามีคนจกก่อนหน้าเขาตำรวจก็เลยเข้าไปจะเข้าไปไล่เคสอะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่เขาลงไปจกอ่ะก็คือตำรวจมาพอดีแล้วมันเลยเป็นการจกต่อหน้า
เอาความจริงเรื่องพวกนี้ไม่น่าถามนะ เพราะว่าเราก็บอกไปแล้วว่าเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้เล่นกันแต่ก็ไม่ได้ผิดหรอก ไม่เป็นไรหรอกเล็กน้อย แต่แรปก็ มึงเรียกอินเวดมาคุยเลยก็ได้นะ
ปุณมีเบอร์อยู่ปุณขอเบอร์
เรียกมาเลย เรียกเขามาอธิบายให้ฟังแล้วกัน แต่ไม่เป็นไรคือไอ้กรณีแบบเนี้ยพอเราไปถึงเสร็จปุ๊บมันจังหวะมันค่อนข้างพอดีกับการที่แบบเขาก้มลงจกเลย พอมันเกิดขึ้นแล้วอะก็ไม่ต้องซีเรียสมันก็ขึ้นอยู่ที่หน้างานแล้วว่าเราอยากปล่อยให้เขาเล่นได้ไหม ถ้าเราปล่อยให้เขาเล่นได้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราแบบ ไปยึดตามกฎเลยก็ ต้องใช้คำอธิบายเล็กน้อยแหละ
ใช่ครับบอสแล้วก็เรื่องหลักๆครับวันนี้นะที่หนูเลือกเรียกน้องๆมาคุยเนี่ยคือหนูอยากจะปรับจูน การทำงานคือจะเป็นเรื่องไม่ใช่ละเรื่องของ mindset แล้วก็เรื่องของ pattern การทำงานนะครับคือ หนู ไปมีตาวิเศษหรือตาทิพย์หรืออะไรก็แล้วแต่คือหนูรวบรวมเรื่องมาก็คือหนูอยากจะเอามาพูดทีเดียวเลย
เริ่มเลย
คือเริ่มเรื่องแรกนะที่พี่อยากจะพูดกับพวกเราทุกคนก็คือมันจะเป็นเรื่องที่พี่อยากเคยพูดแล้ว แล้วพี่ก็จะเอามาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่บางทีเข้ามาใหม่แล้วไม่ได้แบบ
เลยครับ
มีโอกาสอยู่ในการประชุมแบบนี้นะเรื่องแรกเลยที่พี่อยากจะคุยกับพวกเราคือ mindset ครับ
อยากดูทำงานได้ดูแล้วอย่าปวดอย่าบ่นปวดหัวนะ
ไปถามตัวเองนะว่า
เพราะว่าทำงานมันไม่ได้สนุก
เข้ามาเพราะอะไร เข้ามาเพราะหวังโบนัสหรือเข้ามาเพื่อที่จะแบบอยู่สบายได้โฮไว้ลิดไว้ หรือจะมาหวังให้แม่แบบไม่โดนโจรปล้น อันเนี้ย ตอบคำถามตัวเองนะ ส่วนเรื่องต่อไป เรื่องโบนัส คือเข้าใจใช่ไหมว่า
โบนัสที่มันเป็นไอ้นี่ป่ะอาการทางจมูก
เรา รองรับแผนการเล่นของเมือง ซึ่งทีเนี้ยอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราใช้กันเล่น ยกตัวอย่างเพนหรือเกาะเขียวเนี่ย มันเราก็จะต้องตัดตอนเงินโบนัสเนี่ย เอาไปซื้อของตรงนั้นเพื่อการเล่น แต่ถ้าทุกคนบอกพี่ว่าอยากได้เงินนะ อยากได้เงิน อยากได้โบนัสเยอะ
ก็จะไม่มีส่วน support การเล่น
ได้นะ แต่ว่าพี่ก็จะต้องจำกัดจำนวนการเล่นของเราลดลง คืออันเนี้ยพี่ให้พวกเราเลือกเอาเอง เหมือนเดิมครับตอบคำถามตัวเองเหมือนเดิม ถ้าอยากได้เยอะๆ พี่ก็ต้องมาจำกัดว่าอ่ะเพนหนึ่งมึงใช้ได้คนละกี่ขวด เกาะเขียวมึงจะกดได้คนละกี่ที แบบเนี้ยพี่ถึงจะทำโบนัสให้ได้ทุกสัปดาห์หรือแบบเก่าเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้เราเคยคุยกันตั้งแต่วันแรกแล้วที่เรามาเริ่มกันใหม่คือ เราบอกแล้วว่าเราจะอยู่กันแบบว่าไม่คาดหวังเงินตรงนั้น คือจะให้เป็นขวัญกำลังใจเรา เพราะว่าพี่ไปรู้มานะครับ ก็คือมีการ เอาไม่รู้อ่ะหรือว่าพี่คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะอันเนี้ยก็หลังจากเนี้ยมาคุยกับพี่ได้ คือเหมือนเปรียบเทียบโบนัสเก่า แต่อย่าลืมวันนี้เราคุยกันแล้วนะครับ ว่าเราจะเล่นเพื่อ support เมืองอะเล่นเพื่อความมัน ถ้าใครไม่ได้เป็นแบบที่พี่พูดมาหรือ เราพร้อมที่จะปรับไปพร้อมกันพี่ก็ยินดี แต่ถ้า ไม่ใช่แนะนำให้มาออกแล้วกันครับ มาบอกพี่ส่วนตัว
คืออันเนี้ยบอกไว้แล้วนะ พี่บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า พี่จะให้เราได้เล่นมากขึ้น ให้เราได้สนุกมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าสมมติจุดประสงค์ของเราต้องการเข้ามาเป็นหน่วยงานเพื่อเงิน เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างนอกเหนือจากสิ่งที่ตำรวจควรจะทำอันเนี้ยพี่แนะนำนะครับว่ามันคนละทางกัน มันคนละทางกัน คือ พี่เข้ามาเพื่อโปรเทคพวกเรา ให้พวกเราได้เล่น ตามอาชีพที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ เนี่ย อันเนี้ย แค่เนี้ยนี่คือ point หลักของเราตอนนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะไอการที่เราจะหวังเงินหรือจะหวังอะไร พี่แนะนำว่า ไปฟาร์มปกติดีกว่า เป็นประชาชนดีกว่า เข้าใจใช่ไหมครับ คือเราไม่ได้คุยรวมเรื่องนี้มานานมากแล้ว แล้วมันก็ไม่เคยเกิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินอะไรพวกเนี้ย นานมากแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ไว้นะ ไอ้แล็บ พี่ใส่แล็บเข้ามาเป็นส่วนกลาง คอย control เงิน ทั้งระบบของตำรวจ สภาหรืออะไรก็ตามแต่พี่มีคนที่ดูโฟกัสตรงนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเงินก้อนเนี้ย มันจะถูกเปลี่ยนไปใช้ในวัตถุประสงค์ของเซิร์ฟเวอร์ก็คือเพื่อให้พวกคุณได้เล่น ให้พวกคุณแสดงศักยภาพได้เต็มที่ ไม่ใช่เพื่อไปปรนเปรอให้พวกคุณมีนู่นมีนี่พร้อมที่จะออกเพื่อไปดำเนิน ธุระส่วนตัวต่างๆ หรือความต้องการส่วนตัว เราไม่มีตอบสนองตรงนั้นให้เข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้หวังว่าคงเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรพวกนี้ หน่วยงาน ของวัดเราไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการเล่นเต็มรูปแบบของหน่วยงาน เราตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่านะครับไอแลบต่อเลย
โอเคครับแล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของแนวทางก็คือ pattern เนี่ยแหละ แนวทางเรามา จูนกันใหม่นะคือเราทำเพื่อ ส่วนรวมนะครับคืออย่างที่พี่บอกว่า มาดันอาวุธให้ตัวเองได้ไหมได้ครับเพราะว่าพี่มองว่าอันนี้มันเป็น passion ของเราในการเราจะทำอะไรหนึ่งอย่างแต่ว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่าให้มัน
ปรินันครับ
เกิน หน้าเกินตาหรือว่ามันเกินไปอ่ะอันเนี้ยคือมีถึงขนาดไปถามใครหรือเปล่าว่าต้อง on กี่ชั่วโมงถึงจะได้เงินเท่านี้ต้องอยู่ เท่าไหร่ถึงจะได้เงินเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเรื่องการเงินนะครับอันเนี้ยพี่
โอ้ย ผมบอกไปแล้วครับอันนี้บอกอยากแบบ
ไม่รู้ว่าเจตนาถามเนี่ยเราถามเพราะอะไรแต่อย่าลืมนะครับพี
คือขอโทษน้องๆตำรวจหน่วยงานด้วยจริงๆเว้ยคือ
่ ให้
สิ่งที่ตอบแทนให้ได้คือความสนุกที่คุณควรจะได้รับเว้ย
คือ paycheck ที่เราได้เป็นการตอบแทนที่เรามาเสียสละตรงนี้แต่พี่ไม่อยากให้แบบมึงไปนั่ง
ไม่ใช่ว่าเข้ามาเป็นหน่วยงานเพื่อเงินอะไรเงี้ยผมตอบสนองให้ไม่ได้จริงๆ
ชั่วโมงต้อง on กี่พันนาทีมึงจะได้เงินเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้นะ
อยากให้เข้าใจนะ พี่ขอโทษน้องๆล่วงหน้าเลย
อันนี้พี่ว่ามึงแปลกๆละ ว่าเรื่อง pattern นะคะก็คือ
ใครที่ดูอยู่หรือจะมาดูย้อนหลังเนี่ยขอโทษล่วงหน้าเลยนะ
อยู่ด้วยกันเล่นให้สนุกก็พอครับแล้วก็เล่นตามแผนของสภา
แต่มันคนละแนวทางกับพี่ป่ะ คือทุกอย่างมันต้องเป็นไปด้วยส่วนรวมอะ
ต่อไปเนี้ยเรื่องการเงินใครสงสัยอะไรอะครับถามพี่คนเดียวนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้นะ เรื่องอะไรแบบเนี้ยมาถ้าใครแบบสงสัยก็มาถามพี่ก็ได้ครับ
สวัสดีรัตนกุลครับ ปัญหาที่มันเกิดจากความต้องการอะเอาเป็นว่าเราไม่โทษใครแล้วกัน
อันนี้มีใครสงสัยไหมครับเรื่องการเงินอะ
เราก็แค่ชี้แจงจุดประสงค์ที่เราจะทำแล้วก็ทำไปเพื่ออะไรถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคก็ให้เขาออกดีกว่า
ไม่น่ามีครับ
โอเคเนาะไม่มีนะ
ปวดหัวจริงๆ
หลักๆเรื่องสำคัญอ่ะมีเท่านี้ครับนะแล้วก็เรื่องอื่นๆน่าจะเป็นเรื่องที่ เออหนูกับน้องๆบอก น้องๆหรือพี่ๆโปรแกรมนั้นเนี่ยครับคิดกันไหมว่าคือมันจะมีเรื่องของสัญญาเช่าอะครับนะที่มันเกินระยะเวลาหลังจากที่มันหมดสัญญา จริงๆอะเราไม่ควรรับทำให้เขาแต่ว่าหนูคิดว่าบางทีเขาอาจจะแบบว่าติดนู่นติดนี่คนเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยก็เลยจะเพิ่มโอกาสให้เขาก็คือว่าถ้าสมมติสัญญาที่มันหมดไปเป็นเดือนๆก็คือกลับมา แจ้งความขอลดคืนได้แต่ว่าต้องมีค่าดำเนินการเพิ่มเพราะว่าจะสร้างเขาเรียกว่าจะสร้าง ความรับผิดชอบให้ผู้เล่นด้วยครับนะ หรือว่านะว่าไม่ต้องมีเรา service เขาไปเลย
เออ เอาจริงๆก็ให้เขารับผิดชอบตรงส่วนนี้ด้วยรับผิดชอบคนละครึ่งก็ควรจะต้องมี
ใช่ครับบอสแต่ก็คือต้องเกิน1 เดือนเท่านั้นนะครับนะเราถึงจะเรียก ค่าดำเนินการให้แต่ว่าถ้าที่มันยังไม่เกินเดือนเราก็ทำให้ปกติ
อืม
ก็คือตามเรื่องให้เหมือนเดิมครับ
เอาตามนั้นแหละ
ได้นะ แล้วก็ อ่ะ อันเนี้ย สิ่งที่พี่ทำอ่ะ buddy อ่ะ ไหนพี่ขอดูหน่อยดิครับว่า ให้ทุกคนอ่ะ จับกลุ่ม buddy ตามที่พี่เคยตั้งไว้อ่ะ โดยที่ไม่ต้องไปดูรายชื่อนะ พี่อยากรู้ว่าที่เรายืนกันอยู่ทั้งหมดตรงเนี้ย รู้หรือเปล่าว่าเราอ่ะอยู่ buddy กลุ่มไหนแล้ว มีใครอยู่ในกลุ่มบ้างอ่ะลองแยกให้ดูหน่อยครับ
ไล่ทีมมึงลาออกด้วยอย่าอยู่กลุ่มกูด้วยนรก
ไม่ต้องไปเปิดดูนะ ไม่ต้องถามเพื่อนด้วย
อย่า
ไม่ต้องถามเพื่อนด้วยว่าเฮ้ยกูอยู่กลุ่มไหนวะ ไม่เอานะ
วันนี้
ช้างอยู่เลยช้าง
น่าเบื่อไหมคนดูอ่ะเนี่ยสิ่งที่พวกมึงต้องการ
ยืนอยู่เฉยๆ
อยากดูทำงานก็ดู
กลุ่มพี่จอนอยู่ไหนกลุ่มพี่จอน
พีทอยู่ไหนพีท
ขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันเด้อ
กลุ่มพี่จอน
เวลาทำงานมันไม่ได้สนุกจริง
เพื่อนนะไม่ต้องสะกิดบอกเพื่อนด้วย
ๆเพราะพี่ก็รู้สึกว่าพี่เองไม่สนุกเหมือนกันค่ะ
แม่คนไหนพี่จอนอะกลุ่มไหนกลุ่มพี่จอนวะ
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่
ไอ้ลุง
เดี๋ยวมา
หนึ่ง
กูเหลือแค่นี้เหรอวะ
เอ้ยขัน
ลุงกลุ่มพี่จอนกลุ่มพี่จอนมานี่กลุ่มพี่จอนมานี่กลุ่มพี่จอน
โอเค แล้วแต่พวกมึงแล้วกันโรคจิต
เล็กก็ได้เล็กน้อง
แล้วแต่นับเบื่อ
กูลากันหมดเลยวะเนี่ย
อยู่ได้
กลุ่มพี่จอนครับกลุ่มพี่จอน
แล้ว ปอกชมพูเราหายไปไหน
ลุงไปไหนลุงกลุ่มพี่จอนใช่ไหมลุง
ใช่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ผมเนี่ยข้างหลังเนี่ยในที่อุ้มคนอยู่เนี่ย
เอ๊ะปอกชมพู
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ข้างหน้าลุง
ลูกบ้านเราอ่ะ
มึงคิดว่าไงวะแต่จอนไม่อยู่เนี่ย
เจ้าของบ้านละตอนเนี้ย
ที่ คนมาใหม่ยังไม่มีกลุ่มใช่ไหม
ไม่มีครับ
ที่รู้มีจูด้วย
จะมีสายไหมกับลุง
แบ็ค
สองคนเท่านั้นนะที่ยังไม่มีกลุ่ม
มีคนไม่ใช่พี่แรปที่มา
เราต้องคิดไงผมไม่ต้องคิดเลยชิวครับขอบคุณครับ
เฮ้ยไอเนี่ยเดินเนี่ยไม่รู้กลุ่ม
ขอบคุณครับ
ใครปะเนี่ย
ลูกบ้านกูอ่ะ
มีเรื่องมาตลอด
ไปไหนหมดอ่ะ
คนไรคนไม่มีกลุ่มมายืนตรงนี้ซิอยู่ตรงกลางเนี่ยโอเค
กงอ่ะพี่วะ
ขอบคุณนะครับเธอ
โอเคคนไม่มีกลุ่ม โอเคอยู่ด้วยกันก่อนไม่มีกลุ่ม อันนี้ไม่มีกลุ่มหรือไม่รู้ว่าอยู่กลุ่มไหนถามก่อน
แมวมาจากไหนนายกไง
กงอยู่ไปยืนตรงกลางก่อนยืนกันน้อง
มึงไม่รู้เหรอเอมินหรือไม่มี
ผมอยู่กับไอ้มาฟิน
อ่ะมินเจ้าเดิม
มันต้องไปแอดชื่อมีเข้าที่ไหนนะใน Discord
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นดีกว่า
เอ้า
ไอ้เหี้ยกลุ่มกุลาปะเนี่ยไม่เห็นใครสักคนเลยวะเนี่ย
พี่ได้ตัวแทนกลุ่มแต่ละคนออกมาพูดอะไรกับพี่หน่อยเตรียมไว้
จูเลย
ว่าไง
เดี๋ยวพี่เด้งเดี๋ยวพี่เด้ง
พี่จะมี
ไม่มีใครที่ยืนตรงไหน
มีหน้าที่แค่
อะไรนะ
เอาง่ายๆให้ feedback ตั้งแต่พี่จัดให้อะว่าเรามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน
ขยี้สองแผลแล้วกูจะโดน
เดี๋ยวพี่เดินไปหาเองไม่ต้องปรับ shouting นะ
ขยี้สองแผลแล้ว
ขอให้ลูกบ้าน
ปากดีนะไอ้สัส
กลุ่มเนี้ย ตั้งแต่จัดให้เนี่ย ตั้งแต่จัดกลุ่มให้เนี่ยเป็นยังไงมั่ง
พี่เลี้ยงสามัคคีกันดีมากครับ
แล้วน้องหายไปไหนหมด
น้องไปพักคนหนึ่งครับชื่อทำไมซอง
อ๋อไม่อยู่ โอ้
ก็แล้วก็แซมเอ็กมาบ้างครับแล้วก็มีพี่ไข่ย้อยมาบ้างเป็นบางทีครับ
แฟน
แล้วมีเอเธอร์ที่พักสล็อตไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ติดต่ออีแท็กไปว่ามันเข้ามาจัดการหมอแล้วกันมันเข้ามาเตรียมความพร้อมหมอแล้วยังประเทศเปิดเนี่ย
เป็นบางที
โอเคได้
กลุ่มกูไอ้เหี้ย
ทำไมซองยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
โอเคโอเค
แต่ว่าพูดอะไรให้งานอะไรไปก็เชื่อฟังดีครับผม
ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่
โอเค อ่ะโอ้โหกลุ่มนี้บางมากบอกเลย
ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่รุ่นโตหายหมดเลยเหลือคนเดียว
ไหนขอกลุ่มเนี้ยตั้งแต่จัดให้เนี่ยให้น้องไปทำอะไรบ้าง
ขอบคุณครับไม่มีปวดหัวครับทำจนชินแล้วแหละ
ถามน้องดีกว่า
ทำจนชินแล้วแหละแต่บางทีมันก็
หนู
อื่นๆนิดนึง
รู้จักพี่ในกลุ่มหนูกี่คนอ่ะ
บางทีเรื่องหนึ่งอ่ะเราต้องคิดมากกว่าเราต้องเผื่อทางเลือกไว้ให้เขาด้วย
ดีกว่าว่ารุ่นพี่ได้พาหนูไปไล่
แล้วพอมันซ้อนกันหลายๆเรื่องมันค่อนข้างบีบหัวนิดนึง
นอกเหนือจาก mission ที่พี่ให้
มีรถยัง
แต่เล็กน้อย เรามันเฟี้ยวเสมอ
ตามความเป็นจริง อะไรนะ
แล้วกลุ่ม9ใช่ปะ
ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม คนที่ไปไล่เคสอยู่แล้วคือใคร
น้องสาวมายังไม่เห็นเลย
แฟนใช่ไหม แฟนเราชื่ออะไรนะโนราใช่ไหม อ๋อ ยังไปกับแฟนเหมือนเดิมใช่ไหมเราอ่ะ อยากว่างๆก็ลองไปกับเพื่อนดูนะเวลาแฟนเราไม่อยู่อ่ะ เราจะได้แบบไปกับเพื่อนได้อะไรเงี้ย อ๋อปัญหาคือหนูไม่ค่อยเข้าเหมือนกัน โอเคโอเค ไม่มีอะไรหรอกคือที่ทำไว้เนี่ยเพราะว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเองเลือกที่จะอยากรู้จักใครไหมก็มันเป็นสิทธิ์ของพวกเองอะเนาะพี่ก็ไปห้ามให้ใครรู้จักใครไม่ได้ที่ทำไว้เนี่ยก็เพื่อแบบว่าน้องจะได้รู้ว่าเวลามีปัญหาจะได้ไปปรึกษาใคร เข้าใจไหม ว่างๆก็พาคนในกลุ่มเราอะไป ไล่คงไล่เคสบ้าง
พี่ตกแตกอยู่ในเมืองปะ
โอเคไหมทุกคน
รับแต่ต้องอยู่นะ
แต่พี่มองว่า
รับ
กิจกรรมเดียวนะที่เราจะได้อยู่ร่วมกันทั้งหมดก็คือการไล่ล่าเคสอุ้มอันนี้พี่ชอบมากเลยถึงแม้ว่าเราจะ
รับแต่ต้องอยู่นะ
ถึงแม้ว่าเราจะนัวไปหน่อยก็ตาม โอเคจำกลุ่มตัวเองไว้ด้วยนะมีใครบ้างอ่ะแล้วก็ไอ้ก้อนเนี่ยแป๊บนึงนะรุ่นพี่มีกี่คนวะเนี่ย มีฮันเตอร์หนึ่ง ไอ้นี่ก็ไม่เต็มร้อย ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
พี่แว็กโรลลี่เวล
ไม่กลุ่มอย่างเยอะจังวะ
เอลลี่ใช่ไหมมีเอลลี่ด้วยเหรอ
กลุ่มคนเยอะเลยว่ะ
อ๋อบะหมี่ อ่ะบะหมี่กับฮันเตอร์
กลุ่มผมพี่
เนี่ยไอ้ปอกฟ้าทั้งหมดเนี่ยจำน้องไว้ในกลุ่มเนี้ยแล้วก็อยู่กลุ่มเราไปเลย
ประเด็นคือเอเลี่ยนมันอยู่กลุ่มกู
โอเคไหม
โนเอลเหรอน้อง
ไอโนเอลไอฮันเตอร์ไอเล็กใช่ไหมเนี่ย
โนเอลแสดงว่ากินเยอะ
เป็นหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็จำชื่อน้องๆ
ใช่แฟน
ด้วยว่ามีใครบ้าง
ถูกเพราะงั้นไม่เลยไม่มีเอลไงโนเอล
มันทิ้งมึงหนีใช่
อ่ะ
หนู
วอตมีอัปเดตอะไรใหม่บ้างครับ โอ้
มา
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับรอดูดีกว่า
ลองมารวมเลยพวกเนี้ยค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเป็นการรวบรวมข้อมูลของผมแล้ว
มึงปล่อยคนที่กำมือเดียวกำปั่นสมองนะ
เล็กเล็กพี่มีอะไรจะถามเอง
เนี่ยจำได้หมดแล้วเนี่ยมี
แล้วบอลไปไหนตอนนี้
ไอเล็กมานี่
ว่าไงครับพี่
ลุงน่ะ
เองโวเองลาพักร้อนชั่วคราวไปทำอะไรวะลาแบบนั้นอ่ะ
อ๋อผมรับคุณหนึ่งทีมกระถุงนะครับพี่
หนึ่งรีมี5 ชั่วโมง
ลาไป10 กว่ารอบ
มึงลาครบทั้งรีเลยต้องเอาเวลาเนี่ยไปไล่เคสอ่ะอันนี้รับไปก่อสร้างทำสอนอใหม่เลยไงวะ
ผมเห็นสอนอนี่มันจะพังเลยพี่คือผมก็อยาก
จะพังเหรอทำไมถึงคิดว่าจะพัง
เพราะผมอยู่ไง
ใครก็ได้
พันนี่ไปทำอะไร
ใครก็ได้ช่วยกระทืบแม่งให้หลับทีดิ
เล็กคุกเข่าที่ขอเตะอกทีดิเล็ก
เออแล้วไปทำอะไรให้เป็นพันอ่ะ
ผมทำไม้แดงครับพี่ผมทำเสร็จแล้วด้วย
เป็นพันเลยเหรอ
อะไรนะ
เออก็ผมขาดเป็นพันถุงอะพี่
มีตังค์เท่าไหร่วะในบัญชีน่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ตำรวจครับ
50,000รับเป็นพันอ่ะนะ
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นมี2 ล้าน 2 ล้านกว่าพี่ตอนนั้นมี2 ล้านกว่า
อันนี้รับเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับพี่
โอเคเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
มึงเป็นคนที่ใช้สวัสดิการในการลาได้คุ้มค่ามาก
ไปแล้วคนนั้นมันก็โดนด่าเยอะอยู่แล้วหรอโดนด่าทั้งสอนออ่ะ
เออ
โอ้แน่นอน อะ
แต่แป๊บลาไปแป๊บลาเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเลย
วันนั้นมันลาเบบี้ขับรถตำรวจไล่ชนมันอยู่บอกมึงจะไปไหน ผมไปรับปูนครับพี่
ไม่ทุกคนเขาจะคิดว่าผมไปเล่นโป๊กเกอร์กันอ่ะ
โอ้ได้
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เออเดี๋ยวนะมันมีเรื่องนึงที่เขาฝากมาเป็นเรื่อง feedback ของการจับกุมในช่วงที่มีเคสอุ้มอ่ะ คือมัน
เขาไปจีบตำรวจเดี๋ยวเรารู้จักเหรอ
อยากจะบอกพวกเราว่าพวกเราอ่ะทำรัดขั้นตอนเป็นหนึ่งอย่างนะก็คือเวลาเรา ยิงเขาล้มอ่ะ แล้วเราเข้าไปแดกมือเขาอ่ะบางคนเลือกที่จะไม่กดลากระยัดเขาใส่รถแต่เลือกที่จะเอาเขาอุ้มขึ้นบ่าเลย ในมุมเขาคือเขา อ๋ออันนี้คือของเอเลี่ยนใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เรามาทวนกันใหม่นะ
ไม่ใช่พี่เอเลี่ยนครับ
ไม่ใช่เหรอ
วันนั้นน่ะน่าจะปอกแขนชมพู
แขนชมพู ปอกแขนชมพูฟังพี่นะอันเนี้ยเราต้อง
พี่เปรม
อันเนี้ยเราจูนกันใหม่ก่อนคืออย่าทำรัดขั้นตอนเพราะว่าเราทำตามขั้นตอนอะดีที่สุดแล้ว เวลายิงเขาล้มล็อกมือเขาอะกดลากนะ กดลากไปให้ถึงรถแล้วก็ถ้าสมมติอย่าง ผู้ต้องหามันมีสองคนถูกไหมแล้วเรานั่งไปสองคนอะเราต้องอุ้มทั้งสองคนถูกไหม มันถึงจะไปได้แต่ถ้าเราเอาผู้ต้องหายัดใส่รถ แล้วเราอุ้มกันอย่างเงี้ย แล้วมีคนโดนหน่อยคนนึงอ่ะ เราก็ไม่ได้ละเราทำไม่ได้ละ งั้นพี่